วันนี้อยู่กับผมที่ร้าน G and M ไส้กรอกเยอรมันนะครับผมซึ่งเขามีขาหมูเยอรมันและไส้กรอกเยอรมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นเลยนะราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นร้านโปรดของผมร้านหนึ่งเลยนะในเชียงใหม่ให้มาแบบครึ่งขาครึ่งขาแบบโอ้โห โอ้ยอร่อยมาก อื้อหือ อร่อยมาก ไม่กินข้าวแน่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คอยถามน้องๆว่าขอเซ็ตยอ สุดต่อ สุดพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เกี่ยวแฮ่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีแล้ววันนี้พบกับช่อง Nat Stonie แปดแปดแปด อีกเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้เราก็ยังไม่ไปไหนครับ อี พี นี้ยังเป็น อี พี ที่อยู่ในเชียงใหม่ เพราะว่าไหนๆผมก็กลับมาที่บ้านแล้วนะ หลังจากเจนามาอ่า อี พี นี้ก็จะเป็นเอ่อร้านข้าวขาหมูไส้กรอกเยอรมันเออซึ่งร้านนี้เอาจริงๆถือว่าเป็นร้านโปรดของผมร้านหนึ่งเลยนะในเชียงใหม่ ผมเลยต้องแบบหอบตัวเองมาเลยเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ย คือตื่นเต้นมากคือไม่ได้กินร้านนี้นานมาก แล้ววันนี้เราอยู่กันที่หลัง Big C Extra นะครับผมวันนี้อยู่กับผมที่ร้าน G and M ไส้กรอกเยอรมันนะครับผมซึ่งเขามีขาหมูเยอรมันและไส้กรอกเยอรมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นเลยนะราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมแต่ราคาเนี่ยจะไม่รวมพวกน้ำดื่มเครื่องอัดลมแต่น้ำดื่มเฉพาะเขาก็มีนะครับที่เป็นราคาเน็ตสองเก้าเก้าแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะมากินเนี่ยจะคุ้มมากสักแค่ไหนในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเออที่สำคัญ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คือ ราคาแบบนั่งทานได้ไม่จำกัดด้วยนะเออคือแบบไม่มีจำกัดเวลาเอาเรื่องเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปกินในร้านกันดีกว่าตอนนี้หิวแล้วป่ะเดี๋ยวไปดูเมนูในร้านกัน let's go ตามมาครับผม อ่าตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ่อถ้าเข้ามาแล้วนะก็จะมีพนักงานนะครับบริการก็จะมีเมนูแบบนี้มาให้เลยนะเขาก็จะมีเมนูหน้าใหญ่ๆแบบนี้มาให้เผื่อใครไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับผมก็จะค่อนข้าง ชัดเจนนะรูปเขาแต่ละอย่างก็น่ากินมากแล้วก็จะมีข้อแนะนำในการสั่งอาหารด้านหลังนะครับ ก็หลักๆนะที่ผมอ่านมาก็จะโดยหลักๆแล้วก็คือสั่งแต่พอทานนะครับแบบว่าถ้าลูกค้าทานไม่หมดอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะปรับก็ตามนี้เลยนะครับผมทานไม่หมดปรับขีดขีดละเจ็ดสิบบาทนะครับใช่เขาก็จะบอกไว้เลยนะคือวัตถุดิบอาหารของทางร้านเขาเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่ดีนะครับในการที่จะปรับขีดละเจ็ดสิบบาทผมมองว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าขาหมูเยอรมันน่ะขายในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าคือถูกมากนะครับ เมนูก็จะมีสองแบบนะครับนี่เป็นแบบนี้นะแบบยาวๆกับแบบสั้นๆแบบยาวๆนี่น่าจะเป็นพวกไส้กรอกขาหมูทั่วไปแบบซ้ายนี่ก็จะเป็นพวกสลัดขนมหวานนะครับผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวทีหลังนะพวกขนมหวานออเดิร์ฟออเดิร์ฟเดี๋ยวเราทีหลังเดี๋ยวเราเอาเรียกน้ำย่อยลงมาก่อนแบบหลักๆเลย main หลักเดี๋ยวเราติ๊กกันก่อนแป๊บนึงนะครับผม ผมจะกินทุกเมนูเลยวันนี้อ่ะเอาไหมทุกเมนูเลยไหมผมว่าดีไหม
เลยพี่ จัดเลย
<laughs> ได้ได้ กะหล่ำดองอ่ะเอาทุกเมนูเลยอ่ะมันบดผักโขมอบชีสมักกะโรนีอบชีสผมจะกินทุกเมนูจริงเนี่ยเหี้ยเอาจริงเหรอเอาจริง <laughs> แล้วแต่พี่เลยใช่ไหม
อะไรพี่เลย
เฮ้ยอย่าไปกลัวอ่ะขาหมูสเต็กหมูสันนอกหมูลมควัน โอ้ยดีทุกเมนูจริงเดี๋ยวให้ดู <laughs> เมนูเขาก็มีประมาณสามสิบเจ็ดเมนูนะท่านผู้ชมนี่แต่ผมจัดทุกเมนูเลยนะ
โอ้หมดวันนี้พี่
<laughs> ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวผมนั่นแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะหมดถ้าเขาไม่เสิร์ฟมาเวอร์ๆนะเดี๋ยวเรามาดูตอนหนึ่งเสิร์ฟเขากันว่าเขาให้เยอะแค่ไหนหรือว่าหน้าตาอาหารเขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปสั่งแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันตอนอาหารมาครับผม มาครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เซตแรกที่ผมสั่งไปทุกเมนู <laughs> ทุกเมนูในใบนี้นะก็คือมาครบแล้วนะครับผม ทั้งหมดประมาณสามสิบเจ็ดเมนูบางเมนูเนี่ยเขาก็ใส่รวมมารวมกันมานะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดทีเด็ดของทางร้านเลยนะอันนี้คือไส้กรอกเยอรมันนะครับผมกับขาหมูเยอรมันนะอันนี้คือใหญ่มากให้มาแบบครึ่งขาครึ่งขาแบบโอ้โห มาเดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่าครับผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวอาจจะกินต่อนะเพราะว่ารู้สึกว่าที่สั่งมา ไม่สะเทือนไส้ติ่งนะครับผม กินอะไรก่อนดีออฟออฟอยากกินอะไร
เส้นเส้นก่อนนะครับ
เส้นก่อนโอเคได้ได้ได้ทีนี้ครับผมก็เป็นเอ่อสปาเกตตี้นะครับผมสปาเกตตี้ครีมนะ อืม อืม เฮ้ยหอมอร่อยมาก อืม หอมครับผมสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ หนึ่งเสิร์ฟนี่เขาก็เอาจริงเขาก็เสิร์ฟมาพอดีพอดีนะไม่ได้เยอะมากหรือไม่น้อยมาก แต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ไงท่านผู้ชมสามารถสั่งได้ตลอดนะ อืม แล้วก็อันนี้เป็นผัดพริกแห้งนะครับผม อืม อืมอร่อยอ่ะอันนี้มีความหอมพริกแห้งชัดเจนมากนะ อืม อืม อันนี้น่าเป็นขี้เมาครับผม อืม อืม เฮ้ยอันนี้ผมว่าอร่อยมาก คือผมจะบอกว่าเป็นร้านไส้กรอกขาหมูเยอรมันแต่ว่ารสชาติเนี่ย ผมบอกเลยว่าไทยมาก อร่อยถึงพริกถึงเครื่องมากครับผม อันนี้ดีนี่ดีจริง อืมเขาทำดีนะหอมมากเลย อะไรต่อดีวะ <laughs> ทุกเม็ดหน่อย เริ่มรู้สึกเผ็ด อืม อืม อร่อยมาก หมดละ มีสองซุปนะนี่ซุปข้าวโพด นี่ข้าวโพดไหม้เต็มเลย อืม ร้อน อืม อืม อร่อย อืม หมดครับผม คือแบบ มันเยอะมากจนไม่รู้จะกินอะไรก่อน อันนี้เป็นเกี๊ยวนะครับผมเฮ้ยเกี๊ยวน้ำก็มีนะผู้ชมเอาเรื่องนะเกี๊ยวน้ำ อืมรสชาติดีเลย เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้หวาน หวานแบบนุ่มๆอร่อยอร่อย ต่อไปต่อไป นี่ผักโขมอบชีสนะ นี่ อืม อืมอร่อยมาก อันนี้มักกะโรนีชีสนะครับผม เฮ้ยนี่จะแห้งแล้ว อืมเฮ้ยอร่อย อร่อยมาก นักเก็ตไก่ อืม อืม กรอบนอกนุ่มใน อืม เนี่ยผมถึงบอกท่านผู้ชมมันเป็นร้านประจำ จริงคือเมื่อก่อนมาบ่อยมาก คือราคาเขาเนี่ยค่อนข้างถูก ไม่ใช่ค่อนข้างผมว่าถูกเลยดีกว่า ไม่จำกัดเวลาในการกินอีก แล้วคือของกินน่ะเยอะมาก อันนี้แค่เมนูใบแรกนะใบเนี้ย ใบใบเล็กนี่จะเป็นพวกสลัดกับอื่นๆนะครับ ของหวาน เดี๋ยวจะสั่งแน่นอนไม่ต้องกลัว ตอนนี้เราเคลียร์ของเราก่อน นี่มันไม่รู้อ่ะ คือชื่อเมนูผมอาจจะไม่รู้หมดนะ เพราะบางบางทีชื่อค่อนข้างแบบฝรั่งอะท่านผู้ชม คืออ่านยากอยู่นะ <laughs> ออกเสียงยากเดี๋ยวออกเสียงผิดโดนด่า อืม ไอออฟอันนี้โคตรอร่อยว่ะ
คิดว่านะ
เออ นี่ เนี่ย
โอ้โคตรนิ่ม
โอ้ ยเชี่ย อืมอร่อยมาก อันนี้เป็นมันบดชีสนะครับผม คือเป็นแผ่นเหมือนเป็นโรตีนะ แต่รสชาติเดี๋ยวลองลองกิน อุ้ย มีความคล้ายๆแพนเค้ก แต่ไม่เหมือนความคล้ายนะ เหมือนแพนเค้ก แต่แบบหอมชีสอ่ะ เฮ้ยนี่อร่อย อันนี้เด็กแม่ชอบ นุ่มๆเลย อร่อยมาก อืม อร่อย แค่เรียนนิดนึง ผักกาดผักกาดดองป่ะ อืม ผักกาดดอง เนาะ เข้าเมนูดีกว่า ไส้กรอกไส้กรอก อืมกรอบ อืม อืม อร่อยมาก
นั่นแหละคุณเชียร์เหรอ
กุนเชียง <laughs> กำลังจะพูดเลย เหมือนไหม เหมือนกุนเชียงนะ อืม มันคือไส้กรอก ซึ่งชื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจ เพราะอันนี้ผมสั่งทุกอันที่เขามี อืมอร่อย จิ้มซอสไป อืม อร่อยมาก อันนี้เหมือนไส้อั่วเลย ไส้อั่วเมือง เฮ้ยนี่อร่อย อันนี้นุ่มมาก มันมันอันนี้มันมันข้างในอร่อยอร่อยอร่อยหอมหอม อืม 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 อันต่อไปนี่แหละประเด็นนะ <laughs> วาดุ อืม อร่อยมาก
โห
อืม
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
อืม อันนี้ก็ใหญ่
ไม่ต่าง
คือน้ำหนักเขาอะไส้กรอกหนักอยู่นะเพราะว่ามันเป็นไส้กรอกที่แบบว่า น่าจะเป็นเพราะมันเป็นของเยอรมันด้วยมั้งผมก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> แต่ว่าหนักนะ ใครจะสั่งก็คิดดีๆนะครับผม อือหือ แต่ละไส้กรอกนะที่ผมกินมา รสชาติจะแตกต่างกัน และรสสัมผัสนะครับจะแตกต่างกันทุกชิ้นเลย อันนี้จริงๆคือแบบจะไม่ซ้ำเลยคือใครที่เบื่อหรือว่าเบื่อไส้กรอกอะไรเงี้ย ก็สลับกันกินได้ครับอันนี้อันนี้เลือกเลือกได้หลากหลายมาก อืมนุ่มอ่ะคือบางอันอันไหนที่มันนุ่มนะคุณผู้ชมคือกัดไปแล้วมันจะนุ่มเลย
แฟรงก์เฟิร์ตเวียนนา
อือหือ อืมสีเหลือง อืมผมอันนี้นุ่มมาก อ่า
ยาวนะอันนี้ยาวใช่ไหม
แป๊บนึงให้กรอกอีกท่อนนะ อันนี้ยาวยาวขึ้นมาหน่อยเปลี่ยนจากใหญ่เป็นยาว อืม อร่อย
คุ้มแล้วเนี่ย
คุ้มไหม นึกว่าซื้อได้คุ้มยัง
คุ้มแล้วเนี่ย
ใช่ไหม สามารถกินให้หมดนะถ้ากินให้หมดจะเริ่มไม่คุ้มเพราะว่ามันจะ เอ่อปาดจะขีดละเจ็ดสิบบาทนะครับ อืม
วันนี้น่าจะยาว
ผมคิดว่าอันนี้อร่อยสุดเลยเก็บไว้ตอนท้าย น่าจะเหมือนแบบที่เรากินในเซเว่นอ่ะ
ลมควันลมควัน
อืม
เป็นไง
อืมอืม อันนี้มีความใกล้เคียงที่เราแบบ ที่เราเคยกินมาตลอด ที่สุดเออเพราะว่าจะเป็นแนวนี้นะครับ แต่อันอื่นเราอาจจะไม่แบบคุ้นชินเพราะมันแบบหลากหลายรูปแบบมาก ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าเคยผ่านแบบไหนมาบางอันมันยาวไงบางอันมันก็ใหญ่บางอันมันก็สั้นหน่อย
อืม
อืมไส้กรอกนะ
ได้
จริงๆจริง
ไปไป
อืม อร่อยว่ะ มันบด เฮ้ย ช่องนี้กินธรรมดาได้ไง คำหนึ่งไปเลย อร่อยมาก ได้เวลาฮีโร่นี่ผมขออนุญาตใช้มือนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันเสียเวลาโอ้ยแล้วดู คือแบบ ให้ดู นี่ อันนี้เนื้อกับหมูคือแบบเน้นๆมากอันนี้แค่ เศษหนึ่งส่วนแปด <laughs> ของขาอุ้ยคือกรอบมากนะเดี๋ยวเดี๋ยว มีซีฟู้ดนะครับนี่ซีฟู้ด นี่นะ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย อร่อยมาก
เฮ้ยกินกับข้าวได้ไหม
หืม
กินกับข้าวสวยได้ไหม
เออเขากินข้าวสวยโคตรอร่อย ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> อันนี้เป็นแจ่ว ขาหมูกรอบแจ่วนะ อืม อร่อยมาก นี่เขาทอดดีมากเลยนะ โหเนื้อแบบแน่นๆเลยอันนี้ ดู โอ้ ทีแรกอาจจะมองว่าดูเหมือนกระดูกใหญ่ดูอันนี้นี่คือกระดูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้หมด ดูกระดูกเหลือแค่นี้ น้อยมากแล้วดู อันนี้คือที่ผมกินไปแล้วแป๊บหนึ่ง ดู โอ้ยเชี่ย คือได้เยอะมาก คือมากินกันเป็นครอบครัวผมโคตรฟิน โอ้เนี่ย อืม โคตรกรอบ มันไม่ได้กรอบกรอบแข็งนะครับท่านผู้ชมมันกรอบกรอบอร่อย เนื้อ เนื้อแดงแดง แดงเน้นๆ อืม ต่อไป
สุดท้ายละนี่ของของข้าว
น่าจะใกล้หมดแล้ว อันนี้เป็นสเต็กนะครับผม แต่ที่ผมกินนี่เป็นไฟ ลองชิมดูก่อน อร่อยอืมอร่อย กูไปหิวมาจากไหนนักหนาวะ ผมจะไม่กินสลัดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่อยากกินนะครับแต่ร้านเขาจะมีสลัดนะอันนี้คือที่ผมสั่งทั้งหมดเมนูถัดไป ผมไปสั่งแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นมีทบอลนะครับ อืม ยังในล้นเลย อืมอันนี้แน่นนะ อืม อืม นี่อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้อะ
ลมควันหมูลมควัน
หมูลมควันเหรอ
ไม่รู้ สันนอกลมควัน
อืมมันเป็นสันนอก
สันนอกลมควัน
อืม อันนี้จะค่อนข้างแน่นๆนะเพราะเป็นสันนอก สันนอกลมควันจริงได้กลิ่นควันแบบอะไร
กลิ่นไหม้
อืมไหม้แบบอื้อหือเนี่ยดูดีดำมาเลย อืม
เต็กจานนี้ก็สามร้อย
เออ
นะ
ใช่สเต็กก็ประมาณสามร้อยเออ
นี่ไม่รู้เลยเดาไม่ออก
อันนี้น่าจะเหมือนแฮมนะอะไรสักอย่าง น่าจะ เคอย่าอ่านเลยว่ะอ่านชื่อแล้วแบบคิดไม่ออกจริง อืมนิ่มมากครับ feel เหมือนกินหมูยอ
อ๋อ
เออเหมือนหมูยอเลยแต่ว่านุ่มกว่านุ่มกว่าหมูยออีก อืมเนี่ยนุ่มมากจริง อืม อืมอร่อยอ่ะ อืม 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 อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับผมกำลังจะตัดให้ดูนะไม่รู้ข้างในคืออะไร อุ้ย มีไส้ข้างในแบบนี้นะ เป็นไก่เหรอวะ
ไก่ไก่แน่คอร์ดเบอร์
เอาเฮียหลุดไปแล้ว ขอบคุณครับ ตัวนังเบอร์ไก่
ใช่คอร์ดเบอร์
ใช่ไหมหวานถูกไหม
ไม่กลัวเขาได้
อร่อยมาก อืม แป้งหลุดแล้ว ข้าว อืม นี่ของหวานอันนี้ผมสั่งไปรู้สึกว่าจะมีเครปเย็นเครปแอปเปิ้ล เค้กแครอทบราวนี่ นะครับผมน่าจะครบนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวน่าจะมาเพิ่มอีกนะครับผมไม่ได้สั่งแค่นี้ผมสั่งเยอะกว่านี้ อืม กินของหวานรอ ผมกินหวานเพื่อ จะไปกินข้าวอีก อืม เครปเย็น
หวาน
อืม อร่อยมาก เนี่ย เครปเย็นเหมือนกินไอติมเลยอะ ไอติมที่แบบพันเครปนิ่มๆสั่งต่อไหมเดี๋ยวสั่งต่อแป๊บเดียว เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะแป๊บเดี๋ยวให้ดูอีกชุดหนึ่ง มาครับผมท่านผู้ช อันนี้คือชุดสองที่ผมสั่งไปนะ ที่แรกจะกินเบาๆมันติดลมมันผู้ชมคือมันอร่อยมากเลยคือสองเก้าเก้าท่านผู้ชมว่าผมคุ้มไหมเนี่ยวันนี้คุ้มไหมวะ
นี่สองเก้าเก้าสองรอบเหรอพี่หรือรอบเดียว
สองเก้าสองรอบเฮ้ยรอบเดียวเว้ยรอบเดียว
อ๋อ
กินแบบนี้ก็รอบเดียวนะครับแต่ว่าคือไม่จำกัดเวลาแต่กินให้หมดแค่นั้นเองนะครับถ้ากินไม่หมดก็ขีดละเจ็ดสิบนะครับนอนๆ <laughs> อันนี้ก็ยังมาไม่ครบรู้สึกว่ายังมาไม่ครบแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกินกินไปรอไปนะครับจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะ เอาอะไรก่อนดีวะเชื่อไหมก็ว่าเริ่มเริ่มนี้อีกแล้ว
อืม
อืมคลิปนี้ดีมากนะครับได้น้องออฟมาช่วยถ่ายนะท่านผู้ชม น้องออฟก็แวะมาเที่ยวผมมาช่วยผมถ่ายนะใครอยากให้น้องออฟไปถ่ายกับผมบ่อยๆก็ ขอมันเอาเองนะครับผม <laughs> อยากให้มันมาอยู่พัทยาขอมันเอาเองนะครับ
หมดแล้วฮะ
อืม นี่อร่อยจริงไม่ห้าง หอมอร่อยมาก อืม อืม อะไรต่อดีวะเนี่ย
ต้องไม่ถูกแล้วพี่เยอะ
ข้าวโพดแล้วกัน อืม ร้อนๆเลยอร่อย นี่ขนมปังกระเทียมนะครับ
โอ้โห
อืม อืมขนมปังกระเทียมโคตรหอมเลย อันนี้เป็น ขนมปังมินินะครับไม่มีไส้ อืมขนมปังฝรั่งอ่ะ กินกับเนยนะ เออ เครื่องดื่มนี่เขามีรายการให้นะครับผม อันนี้ราคารวมในบุฟเฟ่ต์นะเป็นน้ำกระเจี๊ยบกับน้ำ เก๊กฮวยนะครับผม <laughs> ก็มีอันนี้นะเป็นแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยอันนี้รวมในบุฟเฟ่ต์นะแต่ถ้าเครื่องอัดลมต้องสั่งแยกนะครับผม ต่อต่อต่อ นี่ โยเกิร์ตป่ะเออนี่โยเกิร์ตครับผม โยเกิร์ต โอ้ยโยเกิร์ตอร่อยมากโยเกิร์ตก็มีเปรี้ยว หอมอร่อย อืม อร่อย โอ้ my god อื้อหือ นี่นะผมเรียกว่าหมูยอแล้วกัน มันเหมือน อืม มาแล้วครับผมโอ้โห โอ้ยนี่ร้อนๆเลยอย่างนี้
อื้อหือ นี่สองเก้าเก้านะย้ำอีกครั้ง
เอ้า สองเก้าเก้า อือหือ อืม อันนี้คือ frankfurter นะครับผม
โอ้โหนี่ทำไมยาวกว่าเขาอ่ะ
frankfurter frankfurter อันนี้ยาวยาวอันนี้ที่แบบคุ้นเคยที่สุดนะเพราะว่าเรากินมาบ่อยมากที่สุด
อ๋อ แปลก
อืม อืมไอ้กู โอ้ยอันนี้หนักมากเลย
สุด
ไอ้เหี้ย โอ้โห ตอนนี้อือหือ อืมนุ่ม
ๆเป็น ก็จะแน่นอยู่
อืมแน่นเลยแหละ เป็นอยู่แล้วนะ อืม นั้น จ่ายค่าปรับดีไหมเนี่ย
นี่เราเอาให้คุ้มพี่เอาให้คุ้ม
เออมาคุ้มไม่ได้ ต้องส่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นั่นเลย
คือของกินเขาเยอะมาก โคตรหลากหลายเลย มีทั้งจะของคาวของหวาน มีครบ
แวะมาได้นะลองแวะมาได้
ใช่ และสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากมากินตามตรงนี้ก็ ร้านเขาอยู่เชียงใหม่นะครับผมอยู่เออหลังบิ๊กซีเอ็กต้านะครับผมร้านเนี่ยเปิดจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดเฉพาะวันอาทิตย์เปิด สิบเอ็ดโมงถึงเออสามทุ่มนะครับแต่ว่าครัวปิดสองทุ่มครึ่งนะครับผมก็สามารถติดตามผมมาได้แล้วผมจะทิ้งช่องทางเพจไว้ให้ตรงหน้าหน้าจอนี้เลยนะกับลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งไว้ให้สำหรับใครที่อยากเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมมันก่อนได้นะครับก็อยู่เชียงใหม่ครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คุ้มจริง ซุปเห็ดซุปเห็ด อืม เคฟเย็นครับผม เย็นสมชื่อ อร่อยมาก เนี่ยแหละประเด็นนะตัวปัญหา
มีเยอะพี่มีเยอะ ขาเดียวเอง
ชี้อ่ะขาเท่านี้ <laughs> ไม่เยอะขาเท่านี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมกินคุ้มหรือยังก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมกับ G&M ไส้กรอกเยอรมันนะครับผมแล้วก็มีขาหมูด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากตามมากินก็นี่นะครับแฟนเพจร้านก็ตามมากินกันได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้แล้วก็ข้างล่าง แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็คิดว่าผมวันนี้ผมก็อิ่มแล้วก็สะใจมากมีความสุขมากอร่อยมาก ก็ฝากร้านเขาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากตามมากินวันนี้แนทไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าแนทฝากรบกวนท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตของแนทด้วยนะครับผมวันนี้แนทลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย